แต่แนะนำให้คนไปทำบังสุกุล
อ่า
ท่านยมบอกเลยว่ายังไม่ตายอย่าแกล้งตาย
อ๋อนี่คือว่าไปนอนในโรงทรงโลงศพไม่อ่า
อยากตายนักเหรอ อยากตายนักเหรอไม่จำเป็น
แต่ถ้าทำบุญน่ะได้ถวายโลงศพนี่ได้ถูกไหมคนละประเด็นนะถูกไหม
ค่ะ ถวายกับนอนนะ
ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะในเคสที่ว่าต้องนอนในโลงศพไม่แนะนำ
ใช่ ค่ะไม่แนะนำใช่
อ่าครับผม
ห้ามนอนในโลงนะคะ
อ่า
มันจะไปตัดเรื่องของชะตาชีวิตและตัดดวงด้วยเพราะว่าโลงศพเนี่ยเขาใช้ไม้ของเขาพิเศษใช่ไหมเขามีไม้พิเศษและตรงที่เป็นเทพพนมเนี่ยมันคือที่ดูดวิญญาณ
อืม อืมครับผม อ่าฮะ อ่า ไอ้ยา
สังเกตดูเวลาที่แบบซื้อศาลเนี่ยปายจะไม่ให้ซื้อที่เป็นรูปเทพพนมเยอะๆปายจะให้เลือกเป็นพวกมังกรหรืออะไรทั้งหลายแหละห้ามเป็นเทพพนม
อืม อืม อืมอืมครับผม
เทพพนมนี่คือไว้สำหรับหน้าโลงศพโดยเฉพาะ
อืม
คนที่เข้าไปนอนแล้วถูกดูดวิญญาณปุ๊บบางทีพลังชีพน้อยลง นะคะก็จะมีปัญหา
อ่า อ่า
แต่ทีนี้การที่ไปทำบุญลงศพคือเราจ่ายเงินลงศพไปให้คนที่เขามีปัญหาหรือคนไม่มีเงิน
อ่า อ่า อ่าอ่า อืมอืม
ให้ผีไม่มีญาติอันเนี้ยได้บุญเยอะกว่าอยู่แล้วนะคะ
อ่าอ่า อ๋อโอเค โอเคเข้าใจ
แต่ปัญหาก็คืออย่าไปติดชื่อนามสกุลวันเกิด
นี่ไงกำลังจะถาม ถ้าแปะตังแปะตังแปะตังอ่า
แปะไม่พอฉันต้องเขียนด้วยปากกาเมจิกแปะไว้ที่โลงใครเป็นบ้าง
อ่า อ๋อ อืมอืม อืมอืม
ฉันต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า
อืม
ฉันทำบุญ
อืม
จำนวนเท่าไหร่เขียนไว้หมด
อืมอืม
บางคนคิดว่าการทำแบบนี้
อ่า
เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโลงเขารู้
อืม อ่าอ่า
ซึ่งจริงๆมันไม่ต้องการทำบุญทุกอย่างมันอยู่ด้วยใจ
อ่าอ่า
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป
ประกาศ
ประกาศให้ใครรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งโลงเนี่ยเขาใช้
มาแล้ว
ไปแปะไปอะไรถึงเวลาเขาก็ต้องลบต้องไปเสียเวลาทำอีกแล้วมันเหมือนเอาชื่อคนเป็นไป
อ่า อ่าโอเคครับ ไปใส่ไปแปะ
แปะไว้ในสิ่งที่มันเป็นของอัปมงคล
ลงของคนนี้นะเหมือนอาชีพหายกูตายแล้วโอ้ยประทานโทษครับเออเออเออโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่ทำไมต้องแปะไว้ตรงนั้นบางคนเนี่ย
อ่า อืม
อันนี้เปรียบเรื่องโลงนะคะกับเอาชื่อไว้ใต้ฐานพระ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เอาชื่อไว้ใต้ฐานพระเนี่ยเวลาเราดูดวงมีปัญหาเหมือนกันเอาชื่อไปฝากไว้กับใครอันนี้ขึ้นนะ
อืม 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 อืมอืม
จะเอาชื่อออกมาเอาไม่ได้แล้วถูกหล่อไว้เรียบร้อย
อืม อืมอืม
คนเราอยู่เนี่ยชื่อเราเนี่ยเราต้องยกดวงให้เราสูงขึ้น
สูงขึ้น
แต่ทำไมชอบเอาไปกดไว้ที่ต่ำๆให้อะไรต่ออะไรมันมาทับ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 กันแทนที่เราจะดึงให้ดวงเราสูงขึ้นเราทำไม่ได้ละ
ไปทับอ๋อเข้าใจแล้ว อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะมันถูกอัดเอาไว้ถูกเหยียบให้จมดิน
อืม
ลงศพก็เหมือนกันห้ามเขียนชื่อแปะเด็ดขาดทำบุญเขียนแค่ใบบริจาคแล้วจบ
อืมอืม อืมอืม
อันนี้คือเคล็ดลับในการทำบุญลงศพ
ชัดเจน